ทุกท่านนี่ก็จะเป็นการปักธงนะคะ ปักธงชี้ตำแหน่งในการที่จะพ่นข้าวนั่นเองนะคะก็ตรงนี้จะเป็นลูกชายของคนที่เฮาจ้างเพิ่นมานะคะเพิ่นใส่ลูกชายเพิ่นอายุ 14 ปีนะคะ
ไล่ปักธงนะคะ เพื่อที่
มาซอยพ่อ
เป็นระยะในการพ่นข้าวจ้า
ปักธงนะคะ เพื่อชี้ตำแหน่งในการหว่านนั่นเองนะคะ ในการปักธงหั้นน้องเพิ่นสินับก้าวประมาณ8ก้าวหรือ10ก้าวนะคะแล้วก็ปักไปนะคะ กว้าง8ก้าวหรือ9ก้าว หรือว่าก็ยาวปักเป็นช่วงเป็นช่วงไปนะคะก้าวคือก้าวเดินนะคะบ่แม่นเลข9นะจ๊ะทุกคน นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะธงที่คำนางเฮ็ดก็เอามาใช้ประโยชน์แบบนี้ล่ะจ้า นี่นะคะก็เป็นขั้นตอนการปักธงในไร่นานะคะ ปักเป็นล็อกๆไว้สำหรับพ่นข้าวนะคะทุกคน คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ